สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะอ่าวันนี้นะคะการจะมาบอกนะคะในตัวของ รีเซิร์ฟ นะคะ การลืมไปนะวันก่อนที่การคุยในเรื่องของ รีเซิร์ฟ เนาะการก็ลืมแจ้งว่าตัวนี้เป็น packaging ตัวใหม่นะคะ เป็น packaging ตัวใหม่นะคะ หน้าตาสวยกว่าเดิมนะเมื่อก่อนมันจะเป็นกล่องสีม่วงๆหมดเลยเนาะแต่อันนี้มันก็จะแบบดีไซน์เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณภาพของตัวน้อง Superfruit ยังยังเหมือนเดิมนะคะ ยังเหมือนเดิมนะ ส่วนประกอบก็จะมีพวกเบอร์รี่ต่างๆเนาะแล้วก็มีทับทิมนะคะ ทับทิมชาเขียว แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนาะที่ชื่อว่า resveratrol นะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวของเราอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยนะคะ ผิวของเราอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้การจะเน้นมากเลยนะ เพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยทำให้รอยเหี่ยวย่นตีนกาต่างๆ มันมันก็จะไม่มาหาเรานะคะ เพราะว่าเรามีตัวสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยที่ช่วยเป็นเกราะป้องกันให้กับผิวของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะ เจ้าตัว resveratrol ตัวนี้นะคะ ก็ยังช่วยให้ ภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ เหมือนกับว่าร่างกายเรามีเกราะป้องกันนะคะ มีซูเปอร์ฮีโร่ให้กับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็แถมยังมีชาเขียวนะคะ มีทับทิมนะคะ แล้วก็มีพวกเบอร์รี่ต่างๆ ที่ช่วยให้ เสริมในเรื่องของบำรุงสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซองเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซองเหมือนเดิมนะจ๊ะ อาจจะเป็นอย่างนี้หนึ่ง หนึ่งวันนะคะ ก็สามารถดื่มได้ หนึ่งถึงสอง ซองเนาะ เหมือนเดิมทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเลยนะคะ แค่แค่บอกว่าตัวแพคเกจจิ้งนี้ก็คือหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะ สวยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ช่วงนี้โควิดมาอีกแล้วนะคะ ใครเป็นมั่ง การอะวิตกจริตมากเลย การจะบอกว่าทุกๆวันนะคะ การก็ยังวัดอุณหภูมิ <laughs> เนี่ยก็คือยังวัดอุณหภูมิของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะการได้ได้มาจากตอนที่การไป กักตัวนะคะ ตอนที่การกักตัวอยู่ที่กลับมาจากฝรั่งเศสเนาะ เออ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ การก็จะนอกจากนั้นการอยากจะชวนให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ดื่ม รีเซิร์ฟ นะคะ ดื่ม รีเซิร์ฟ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะ ภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงเนาะ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แมสนะ อย่าลืมแมสนะคะ อย่าลืมแอลกอฮอล์เจล แอลกอฮอล์เจลไปไหนก็ไม่รู้นะ แอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วก็ ทิชชู่เปียกนะคะ อันนี้ทิชชู่เปียกเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่ามีติดตัวไว้ก็ดีนะคะ อ่ะ โควิดมันมาอีกแล้วนะคะ การก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ โดยเฉพาะภูมิคุ้มกันนะคะ ดื่ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็การวันนี้การก็ขอไปก่อนนะคะ การก็จะมาบอกว่า รีเซิร์ฟ ของเราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่นะคะ คุณภาพยังเหมือนเดิมเข้มข้นเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็เหมือนเดิมค่ะ ราคาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้ส่วนลดพิเศษนะคะ ก็สามารถทักมาหากานได้นะคะ โอเคค่ะ กานก็ขอให้พี่ๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สวยวันสวยขึ้น แล้วก็ Happy Weekend นะคะ สวัสดีค่ะ